เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับแล้วคุณก็อยู่กับ Rome Total War นะครับผมถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับทุกคนครับ ก็จาก part ที่แล้วนะครับที่เรานะครับเปิดสงครามกับกรีกนะครับแล้วก็ยึดเมืองสปาร์ตามาได้นะครับผมอันนี้ก็คุมคนอยู่แต่ทว่านะครับ ในบนเรือของกรีกนั้นนะครับ ก็ยังมีเหล่าทหารที่อยู่บนเรือนะครับ ประมาณ สี่ห้า กองทัพกันเลยทีเดียว นะครับผมโอเคนะครับ ก็ทำได้แค่ป้องกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งกองเรือเราครับโจมตีกองเรือของกรีก มาแล้วครับ ลอง auto ครับ อือเรียบร้อยครับ เราสามารถควบคุมอ่าวตรงนี้ได้นะครับทุกคนวู้นะครับ ก็ถือว่าแจ่มแจ๋วจริงๆเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดทหารอยู่ ส่วนเมืองนี้เราน่าจะอัพกำแพงเมืองก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีกำแพงเมืองนะครับ ที่เมืองสปาร์ตานั่นเอง โอเค เมืองโคริตของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมกำลังทหารเหมือนกัน แต่ทว่าเราไม่สามารถควบคุมในเมืองได้ เพราะว่า ปรับเป็น auto ไปครับทุกคน ร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค auto อยู่นะครับ ยังทำอะไรไม่ได้ทุกคนครับ อัพเอ้ย อัปเกรดได้ว่ะ เดี๋ยวผมอัปเกรด เอ่อ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการส่งคนนะครับผม ล่องเรือส่งคนไป โอเค นั่นก็เดี๋ยวสร้างเกี่ยวกับทหารไว้ครับ เมืองนี้ ต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ที่ต้องสร้างนะครับ อันดับสามแล้วกัน กองทหารของเรา นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เรากำลังที่จะล้อมเมืองของ เทอร์มอนอยู่นะครับผม ล้อมเมืองเทอร์มอน เราได้จ้างทหารมานะครับ เป็นทหารรับจ้างสองกองนะครับ พล ฟาแรงแล้วก็พลปาหอกนะครับ รออย่างเดียวเลยตอนนี้ ไปที่เมืองหลักของเราบ้างครับ สร้างทหารอยู่แล้วก็อัปเกรดเกี่ยวกับทหารนะครับ โอเค ก็มันมีอะไรบ้างครับ ไปครับทุกคน turn ต่อไปครับ เฮ้ย ชึบ โอ้โห ขอขออภัยจริง อ้าว คาเทจ โจมตีเรานะ โอเค เรามาเริ่มเลยครับ สงครามครั้งที่สองของเรานะครับ ถ้าเรารบชนะครั้งนี้เราสามารถยึดเมืองได้ครับทุกคน มารุ้นกันดีฟ่า เพราะทหารศัตรูก็เยอะพอๆกับเราเลย นะครับ โอเค
The day has dawned.
เอ่อ ท่ามกลางหุบเขาและทะเลทรายนะครับ โอ้โห โอ้โห เราจะต้องจัดทัพก่อนนะ ทหารม้า อ่ะ อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้
Units! Units! Await my order!
โอเค ทหารฟาแลงสามกองนะครับ สามสาม แล้วก็อันนี้ ธนูไฟไปเลยครับ หนึ่งตรงกลาง แล้วก็ขว้างหอกอยู่แถวนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็แม่ทัพเรา ส่วนทหารม้าแบ่งเป็นสองกองนะครับ อันนี้กองซ้ายหนึ่งกองนะครับ แล้วก็กองขวาอีกกองหนึ่ง อ่า แถวนี้แล้วกัน โอเค และนี่คือกองทัพของเราครับทุกคน
The enemy have brought up more reinforcements in a futile attempt to save themselves.
กองทัพที่เต็มไปด้วยทหารนะครับ ที่เรา ได้สร้างขึ้นมานะครับ หน่วยฟอร์แรงของเรา โอ้โห นะครับผมธงเป็นสปาร์ตานะครับ แต่จริงๆแล้วชื่อประเทศคือมาซิโดเนียนะครับทุกคน นี่คือหน่วยทหารของพวกเรานะครับ แล้วก็ทหารรับจ้างนะครับ เป็นฟอร์แรงเหมือนกัน โอเคโอ้โหทุกคนครับ บอกเลยว่าตึงมากๆเลย โอเค นี่คือทัพของเราครับ แล้วก็ศัตรูไม่รู้มาข้างหลังบ่วะ ศัตรูอยู่ไหนล่ะ ทัพเสริมมีไหม มาแล้วครับ ทัพเสริมศัตรูก็จะเป็นหน่วยฟอร์แรงเหมือนกัน แล้วก็พลทหารปาหอกใส่นะ เฮ้ย พวกปาหอกเยอะมากทุกคน เออว่ะ จริงด้วยครับ กว่าศัตรู กว่าพวกนั้นจะมาถึงเราก็จัดเลยดีกว่าครับ อ่า ทัพนี้เป็นทัพอะไร พวกปาหอกเอง ชาร์จครับ เราเอาทหารม้าไปชาร์จก่อนนะทุกคน เราทหารม้าของข้า โจมตี หูมากันเป็นตับ วิ่งไปเลยครับทุกคนครับ โอ้โห <laughs> วิ่งหนีกันเลยทีเดียว เอ้า แม่ทัพอีกฝั่งหนึ่ง งงเลยทีเดียว อือ เรียบร้อย ทัพสอง อือ ไม่ยอมมองเท่งแฮะ
The enemy army is in flight!
คือวิ่งผ่าน กันไปเลยทีเดียว
Pursue them! Drive them from the battlefield!
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราเคลื่อนพลอยู่ครับทุกคน เรียบร้อยครับ แม่ทัพศัตรูกลุ่ม แรกห้าอ่า
Great gods be praised!
ประมาณแปดสิบกว่าคน
The enemy general is killed!
โอเค งั้นเดี๋ยว เรารอตรงนี้แล้ว
Fear makes a home in our enemies' hearts!
กันนะ มาทหารม้าของข้า รอตั้งทัพตรงนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีก เอ่อ กองหนึ่งนะครับ เราจะรวมกลุ่มแล้วก็ให้เดินแบบนี้ แล้วค่อยมา แถวนี้น่าจะเป็นจุดปะทะนะครับทุกคน ทหารม้ามา เคลื่อนทัพ ทหารม้า ไป ทุกคนต้องรีบ วิ่ง สั่งทหารวิ่งเลยครับ ไปเตรียมกำลังพล โอเค อย่าเพิ่งตั้งทัพนะ ไปวิ่งทหารของข้า หูย สมัยก่อนนี่ถือว่าเก่งมากนะ เกี่ยวกับ เอ่อ การสร้างกลยุทธ์ในการทำสงครามนะครับ อย่างพลฟาแรงนี่คือขึ้นชื่อเรื่องมากเลยนะครับ สำหรับทีมทหารม้า นะครับผม โอเค ตั้งทัพรอนะครับ ตอนนี้ ศัตรูก็มาแล้วครับ แต่ศัตรูก็จะแบ่งเป็นสองกองหรือเปล่า นี่ก็อีก อีก อีกเรื่องหนึ่งเลย ขวาแบ่งมาทางนี้อีกกองหนึ่งนะ โอเค เตรียมรับแรงปะทะนะครับ ผมคิดว่าศัตรูอาจจะอ้อมมาทางขวาด้วยนะ รอชมนะครับ โอเค แล้วก็ เอาออกมาก่อนครับ ปึ๊บ แล้วก็ทหารม้าของเราครับ ปึ๊บ อ่ะ รวมกลุ่มซะแล้ว อือ เอ้า ไม่เรียงกันอีก โอเค ไม่เป็นไร โอเค มาครับทหารม้า ลองนี้เลยครับ ผมคิดว่าอาจจะมีอะไรดีๆ แบ่งเป็นสองกองเหมือนเดิมดีกว่าครับ แบ่งกันโจมตี มาครับซ้าย หนึ่งกอง ขวากองหนึ่งนะครับ ฟอแรง เตรียมตั้งทัพเลย เอาไม้ลง อือไม้ลงอย่างเท่ผมยังชอบ โอเคครับตอนนี้ไม้ลงแล้วครับทุกคน เตรียมทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบ โอ้โห มันช่างตะกนานตาเหลือเกิน ถ้าคุณเป็นศัตรูคุณจะกล้าวิ่งเข้ามาเหรอครับ <laughs> นะครับผมดูดิอู้โดนชนโดนชนอู้โดนม้าชน เอ้า ล้มกันเลยทีเดียว แต่ฟาแรงก็มีจุดอ่อนนะ คือด้านหลังนะครับ โอเคหุ้ย ดูบนเนินด้วยเนี่ย ถ้าซูมแล้วอ่ะ ศัตรูมาแล้วครับทุกคน ส่วนใหญ่อะครับศัตรูก็จะเป็นพวกปลาหอกนะครับ ทุกคนครับ เออว่ะ เป็นพวกปลาหอกด้วยแฮะ งั้นเราต้องชาร์จศัตรูก่อน เดี๋ยวรอมาใกล้ๆหน่อยครับ ผมว่าพวกปลาหอกก็คือปลาได้ประมาณสักระยะประมาณนี้ แต่ถ้าว่าธนูเราน่าจะยิงก่อนนะ ธนูของเราเป็นเจนหนึ่งนะครับ ธนูไม่ได้โหดมากเท่าไหร่ ใส่หมวกอย่างกับจะเป็นพวกชาวนาอะไรเงี้ยทุกคน อันนี้พวกปลาหอกของเรานะครับ ตึงกว่าเยอะเลย โอเคศัตรูก็มีพอๆกับเรานะ แต่ทว่า กองทัพศัตรูนี่เน้นปลาหอกกันอย่างจัดนะครับผม มีแต่พวกปลาหอกทั้งนั้นเลย แล้วก็ มีกองทัพฟอแรงแค่กองทัพเดียวเท่านั้น กลุ่มแรกที่ศัตรูพามาครับคือกองทัพธนูนะ แต่ทว่า ธนูกองเดียวไม่สามารถหยุดยั้งพวกเราได้ครับ โจมตีทัพม้าของข้า โจมไปบทขยี้กองธนูที่กำลังเดินมา บัดเดี๋ยวนี้ ไปโจมตีโอ้โหทุกคนครับ ทัพม้าของเราไปแล้ว ธนูนี่คือไม่ยอมจะหนีเลยเหรอ เอาละครับวิ่งหนีแล้วธนูเราธนูมันนะครับ ตอนนี้กองทัพของมา มาซิโดเนียนะครับกำลังที่จะบุกโจมตีตุ้ม กลายเป็นโกโก้คัน โอ้โหฟุบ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 โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วก็อันนี้ออกนี่เลยครับ โจมตี อ่ายอมแพ้สองครับ ธนูอีกแล้วก็เดี๋ยว ทางนี้ผมคิดว่าต้องเดินทัพของฟาแรงแล้วทุกคน เดินทัพทัพม้า อ่านี่ธนูไฟนะครับ โอ้โหฟาแรงเดินทัพโคตรเท่ อุ้ย ไอพวกนี้มันจะ ผมโดนธนูโจมตีครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเอา ทัพม้าของเราบุกไปเลยครับ นี่คือแม่ทัพของศัตรูนะ แม่ทัพอยู่ไหนวะ นี่แม่ทัพศัตรูอยู่นี่ครับเออโอ้โหทำมาผมบวก <laughs> โอ้โห โอ้โห ยังไงหน่วยฟ้าแรงกองสุดท้าย นะครับคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าทัพมาอยู่ด้านหลังของคุณนะครับ ทัพมาฆ่าจัดการพวกฟาแรงบัดเดี๋ยวนี้
The gods have filled the enemy general.
คือฟาแรง จุดอ่อนคือข้างๆกับข้างหลังนะครับทุกคน
Great gods be praised!
เอาถอย
The enemy general is killed! Fear makes a home in our enemies' hearts.
อุ้ยผมโดนเสียบอุ้ยโอ้โหเจ็บ อ่ามีแตกครับ <laughs> มีแตกแน่นอนครับโดนฟาแรงทิ่มขนาดนี้ โอ้ยโอ้โห เมื่อกี้คือทัพม้าผมกระจุย <laughs> กระเด็นไปหมดนะครับ จัดการมัน โอเค โอ้โหทัพเราอันนี้ยังได้อยู่ทุกคนฮะ เอ้าแล้วไงต่ออ่ะเหลือใครอีกอ่ะ เหลืออีกปะ เหลืออีกนะน่ะ จากการเอ่อกองทัพปลาหอกของศัตรูที่เหลืออยู่นะ แล้วก็เอ้ยมีสองกองนี่หว่า แบ่งสักกองหนึ่งมานี้ครับ เดี๋ยวรอครับกองทัพทหารม้าเราจัดการอุ้ยม้าเกมนี้คือแบบฝั่งเราถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมีฟาแรงแค่กองทัพเดียวเท่านั้นนะครับผมแต่เรามากันเป็นตับ <laughs> ดูดิ อู้ผมชอบตอนเดินมากเลยแม่งอย่างเท่ครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ตือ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  เอาว่ะทหารม้ามาคือม่องอะครับ แต่ต้องก็บอกเลยว่า part นี้ ทหารม้าเรา เอ็ม วี พี นะครับ ส่วนแม่ทัพเราอยู่ไหนวะโอ้แม่ทัพอยู่นี้ครับโอเคไม่เป็นไร ทหารม้าเราจัดการ เออหนีใช่ไหมโดนแตกอีกแล้วแล้วก็ข้างบนอีกกองหนึ่งครับกำลังแตกของศัตรูครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเฮ้ย ฟาแรงอีกกองหนึ่งว่ะ ผมเอาธนูไปจัดการดีไหม มันจะไม่จบอ่ะนะวันนี้ วิ่งไปธนูค่ะกับพวกปลาหอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ทัพอยู่ประมาณนี้กัน มาเอ้ามีกองหนึ่งเหรอผมเพิ่งเห็นนี่ครับ กองทหารฟาแลง แห่งกรีกเจ้าคือกองสุดท้ายที่เหลืออยู่ ยอมจำนนบัดเดี๋ยวนี้ โอ้โห <laughs> เอาว่ะ ไอ้นี่มันไม่ยอมนะครับ พร้อมจะทิ่มแทงผมเลย ผมเอาแม่ทัพมาล่อแล้วแล้วก็ ทัพปลาหอกอุ้ยธนูไฟครับทุกคน เฮือเฮือโอ้โดนไปหนึ่งดอก ทำไมทัพถอยกลับมาก่อน ไปครับอ้าวจบ turn พอดีเลยเรียบร้อยครับเรา
The enemy.
สังหารไปตั้งแปดร้อยกว่านะครับโอ้โหถือว่าไม่ได้ยากกันเลยทีเดียว
Gods be praised.
เรียบร้อยครับ เมืองนี้ตกเป็นของเราครับ
Victory!
จักรวรรดิมาซิโดเนียจะ กลับมารุ่งโรจน์กันอีกครั้งหนึ่ง
Victory and honor!
อือเรียบร้อย
Settlement captured!
น่าจะหมดแล้วปะกรีกอะชาวกรีกน่าจะหมดแล้วครับผมว่า แต่ยังมีอยู่นะทูตชาวกรีก หรือมีอีกวะ ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน ผมต้องเช็คหน่อยละ อ่าปึ๊บ ยังไม่มีข้อความว่ากรีกล่มสลายครับทุกคนแสดงว่ากรีกยังไม่หมดไปนั่นเองโอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา move กันก่อนเลยผมอยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไร
Ready! Yes, Captain!
อ๋อมีพวกโจรพวกแบบว่าไม่ขึ้นตรงกับใครนะครับ โอเคไม่เป็นไรเราไปยึดกันใหม่
Set sail!
แล้วก็เมืองสปาร์ตาที่เราได้เพิ่งยึดมาได้นะตรงนี้ผมจะเกี่ยวกับเอ่อ การค้าแล้วกันทุกคนครับเดี๋ยวเราสร้างกำแพงเมืองต่อเลย เป็นอันดับสองนะครับ แล้วก็อุ๊ยผมชอบทัพนี้เหลือเกิน นะครับ โอเคเราจะไปยึดเมืองนี้ต่อครับทุกคนจากพวกเอ่อ เอเทนนะครับเมืองเอเทน เมืองนี้นะครับมีทหารอยู่ประมาณสี่กองนะครับโอเค แต่เรายังไว้วางใจไม่ได้ว่า
Ships ready!
ชาวกรีกที่หลบหนีไปนะครับ
Ready to sail! Set sail!
ที่ล่องเรือหลบหนีไปไปอยู่ที่ไหน
Out of move, sir!
เฮ้ยหรือว่าแถวนี้คือกรีกวะฝั่งเนี้ยทุกคนใช่ไหม เห็นมีแท่นอยู่เนี่ย ก็เป็นไปได้ครับทุกคนว่าชาวกรีกอยู่แถวนี้ โอเคนะครับผมว่าเส้นทางอย่างยาวไกลเลย มาต่อไปเราจะเคลื่อนพลนะครับ
At your service.
มาที่นี่เลยครับสปายเรา
Moving.
แล้วก็เดี๋ยวทหาร
Ready to sail!
No more moves, sire.
เราจะมาที่
Orders!
เดี๋ยวค่อยไปรวมตัวครับที่ชายแดนแล้วกันนะ
March!
ส่วนตรงนี้นะครับเราต้องซ่อมทหารที่มีอยู่แต่ซ่อมอะไรไม่ได้เลยครับเดี๋ยวสร้างถนนครับตอนนี้ แล้วก็ แล้วก็ ทหาร ประจำเมืองสักสามกอง
My lord!
ทุกคน
My lord! Yes, Strategos!
ผมต้องกลับไปที่เมืองตรงกลางก่อน ไปสร้างทหารเพิ่มนะครับที่เมืองนี้
Forward! Out of move, sir!
กลับกันก่อนเลย ครับผม โอเค ส่วนตรงนี้เราจะสร้างเองนะเราจะไม่ให้บอทสร้างนะครับ ร้อยสามสิบห้าได้อยู่วันนี้ โอเค สเกล
My lord?
แล้วก็เดี๋ยวเมืองหลักของเรานะกำลังสร้างทหารอยู่ ผมคิดว่าน่าจะต้องสร้างกองเรือเพิ่มสักหน่อยละแล้วก็สร้างทหารเพิ่มก่อนดีกว่าครับ เราต้องบุกน้ำฝ่าทะเลนะครับไปบุกกรีกกรีกผมว่าน่าอยู่แถวนี้ครับพอมีจำสัญลักษณ์พวกนี้ได้อยู่ทุกคน โอเคแล้วก็ชายแดนยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราส่ง ทูตไปที่ฝั่งโรมโรมันก่อนแล้วกันนะ
Your Honor.
ไปไปหาโรมันฝ่ายสีเขียวนะครับ
Yes, my lord.
ว่าจะขอเป็นพันธมิตรแล้วก็ ขอทำการ
No more moves, sir.
ค้าด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็ยังไงต่อดีตรงนี้นะครับสร้างทหารรอเลย พูดแต่ว่าเป็นทหารเจนหนึ่งยังไม่ต้องสร้างก็ได้มั้ง <laughs> โอเคอ่าอันนี้ ไม่ต้องสร้างทหารเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราสร้างเกี่ยวกับการค้าแล้วกันนะเดี๋ยวนะ อันนี้คือทหารครับเมืองนี้ แล้วก็เมืองนั้นทหารนะครับสองเมืองแล้วก็เดี๋ยวทำการค้าทั้งหมด โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ เฮ้ยแต่เราก็อัพทหารไปแล้วนี่ สปาร์ตาเหรอ เออเอาใหม่เอาใหม่ครับ อันนี้ทหารนะครับ อันนั้นเมืองทหารที่เหลือจะเกี่ยวกับการค้านะทุกคน เริ่มงงนะผมก็เริ่มงง <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย สร้างทหารก่อนเลยอุ้ยสร้างแล้วอันนี้สร้างแล้ว นี่เราต้องสร้างทหารเจนนี้ แล้วอันนี้พวกปลาหอกนะครับ โอเค ไปครับทุกคน turn ต่อไปกัน หุย เทรดมาโจมตีเมืองเราว่ะ
We are under siege!
เอาอหย่างวะ ไม่ตั้งหลักเลยอยู่ดีก็มานะครับ โดนโจมตีนะครับ จาก ทางเหนือของเรานะครับ โดยพวกเทรด อ่านว่าเทรดเนาะ ชาวเทคหรือเปล่าวะ มาซิโดเนียโดนโจมตีและประกาศสงครามเรียบร้อย ผมนี่เสียวฟันเลย แต่ทว่านะ เรามีทหารน้อยมากเลยนะทุกคน เราเกณฑ์จากข้างนอกก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวส่งทหารไปช่วยหน่อย อืมไม่ทันแน่นอน เสียสักเมืองหนึ่งเป็นไรไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเป้าหมายเราก่อนนะครับ ไปที่
Awaiting your command.
นี่ครับ
I shall speak with them at once.
เอ่อขอทำการค้าครับ โอเค ขอเป็นพันธมิตรด้วยครับ เอ้า มันกดได้ครั้งเดียวเหรอ เอ้า ผมคิดว่าเหมือน Medieval สอง อ่ะส่งอีกรอบหนึ่ง อ๋อ ไม่ขอ <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่รับเป็นพันธมิตรนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำการค้าไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาที่เมืองนี้ครับ
Yes, Strategos! Onward!
ซ่อมทหารกันนะครับทุกคน แล้วก็ อัปเกรดทหารเรา เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นไปได้ที่ศัตรูจะบุกนะ อืม อันนี้ อันนั้น โอเค ไม่เป็นไร เราจะสร้างเกี่ยวกับการค้าขายเนาะ นั่นก็เกี่ยวกับอาหารก่อนครับ ให้ประชากรของเรา อ่า สปายนะครับ
Your service.
ผมว่าอยู่ตรงชายแดนหน่อยแล้วกัน เพราะว่าไม่ค่อยปลอดภัยเลยทีเดียว
Moving.
โอเค เฮ้ย กีกล่องเรือมาครับทุกคน
Ready to sail!
เฮ้ย กี่ลำอะสองลำเหรอ สองลำครับทุกคนครับ แต่ต้องเช็คก่อนทหารมีหนึ่งสองสามสี่ โอ้โห มีอยู่ครับ เดี๋ยวจัดการอันนี้ ก่อน
Ready to sail!
มีแม่ทัพอันนี้
Attack!
อ้าว แตกไปหนึ่ง
Victory!
Victory นะครับ ผมว่าต้องสร้างท่าเรือสปาร์ตาล่ะผมว่านะ ไม่ค่อยปลอดภัยเลย ปลาหอกก็จำเป็นเหมือนกัน
Ready to sail! Ready to sail!
สองลำเรือนะศัตรู ใช่ปะเฮ้ยหนึ่งลำเรือเองดุมเลย
Ready! Ramming speed!
เอ้าผม <laughs> เรือผมแตกทุกคน
Disengage! Out of move, sir!
บ้ากะ โอเค นี่กองทหารที่มีอยู่นะ เอ่อผมคิดว่า อืม เอาค้าง เอาย้อนกลับยังไงวะเนี่ย ปุ่มย้อนกลับหายนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่นะ ปุ่มย้อนกลับผมหายทุกคน เอ้ากลุ่มจริงๆนะทุกคนครับ ก็เดี๋ยว part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่า ผมหาปุ่มย้อนกลับไม่เจอนะครับ หากว่าทุกคนดูคลิปแล้วก็ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ อยากเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไปได้คลิปเลย สวัสดีไปก่อนนะทุกคนครับสำหรับ Rome Total War นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ ผมก็จะลงสลับไปสลับมานะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เจอกัน part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนครับ